suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เยี่ยวข่าว สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามช่อง suriya bungwiset YouTube Channel ทุกท่านครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกๆ ท่านครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูสีฐาน จังหวัดมุกดาหารและจังหวัดกาฬสินธุ์ สามารถจับกุมผู้ที่ลักลอบล่าสัตว์ป่าได้หนึ่งคน และเจ้าหน้าที่ด่านตรวจสัตว์ป่าจังหวัดมุกดาหารได้ร่วมลาดตระเวนตามลำน้ำโขงกับหน่วยงานความมั่นคงของจังหวัดมุกดาหาร ไปติดตามรายละเอียดของข่าวกันเลยครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูสีฐาน จังหวัดมุกดาหารและจังหวัดกาฬสินธุ์ สามารถจับกุมผู้ที่ลักลอบล่าสัตว์ป่าได้หนึ่งคน ชื่อนายเวิร์นสัน ยะตะโคตร อายุ 48 ปี อยู่บ้านเลขที่ 218 บ้านแก้งนาง ตำบลโคกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิด ซากกระรอกดินข้างลายหนึ่งซาก อาวุธปืนพร้อมเครื่องกระสุนหนึ่งชุด มีดโต้หนึ่งเล่ม เจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหา ผิดฐานเข้าไปในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดยบ่ได้รับอนุญาต ผิดฐานล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดยบ่ได้รับอนุญาต ผิดฐานหาของป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาติโดยบ่ได้รับอนุญาต ผิดฐานมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยบ่ได้รับอนุญาต เหตุเกิดบริเวณป่าหุบผาเผิ้ง ท้องที่ตำบลบ้านเหล่า อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูสีฐาน ทับซ้อนป่าสงวนแห่งชาติป่าดงภูสีฐาน เจ้าหน้าที่ได้ทำบันทึกตรวจยึดจับกุมส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านค้อ อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อาวุธปืนพร้อมเครื่องกระสุน มอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บรักษาไว้ตามอำนาจหน้าที่ ส่วนซากสัตว์ป่าขออนุญาตพนักงานสอบสวนทำลายซาก เนื่องจากซากสัตว์ป่าเน่าเสียง่าย บ่สามารถเก็บรักษาไว้ได้ แล้วรายงานขั้นตอนการทำลายซากด้วยภาพถ่ายให้พนักงานสอบสวนทราบเป็นลำดับต่อไป เจ้าหน้าที่ด่านตรวจสัตว์ป่ามุกดาหาร ร่วมลาดตระเวนป้องกันและปราบปรามการลักลอบค้าสัตว์ป่า และค้าสิ่งผิดกฎหมายข้ามชาติตามแนวชายแดนแม่น้ำโขง โดยมีหน่วยงานความมั่นคง นรข. กอรมน และฝ่ายปกครองจังหวัดมุกดาหาร ร่วมภารกิจในครั้งนี้ เหตุการณ์ปกติ ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆ เพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์